ขึ้นมานำโชคกับแม่ก็จะมาให้อาหารไก่แบบนี้นะคะ วันนี้พ่อไม่อยู่นะคะ พ่อไม่อยู่พ่อไป ล้างไตแล้วพอสี่โมงนำโชคก็จะมาให้อาหารไก่แบบนี้นะคะ
เอาไปนะ
อืม
เอาไป
ให้อาหารไก่ตัวเล็กหมดก็ต้องให้อาหารไก่ตัวใหญ่นะคะ
น้ำเสีย เสียตัง
อืม มา มาให้อาหารไก่เร็ว โมงก็มาให้อาหารไก่อาหารหมูหมด ก็ต้องเตรียมทำกับข้าวให้ผัวกินแล้วนะคะ
เล็กก่อน
เอาเลย เทเลย แล้วหนีมา กุ๊ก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 บอกดิ
กุ๊กกุ๊ก
กุ๊ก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 
กุ๊ก
กุ๊กกุ๊กมากิน
มันไม่กิน
หนีเดี๋ยวมันกินโชคนะ กุ๊กกุ๊ก เลี้ยงไก่บ้านไก่ตีนะคะ ทำเล้าไก่แบบนี้นะคะ เล้าไก่แบบนี้ แฟนก็จะทำเล้าไก่แบบนี้ ไก่ตัวผู้ ไก่ตัวเมีย นี่เพาะสำหรับไก่ชนนะคะ ซื้อมาแพงนะคะ ตัวละพันค่ะ ตัวเมียนี่ก็ตัวละห้าร้อย ก็จะทำเป็น เป็นโซน เป็นโซนแบบนี้เลยนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ก็จะทำเป็นเล้าไก่แบบนี้ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะสอนการเลี้ยงไก่นะคะ ให้ไก่มาออกไข่ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ ลักษณะอย่างนี้เลยนะคะ ไก่ออกไข่ ห้องนี้ก็จะมาเลี้ยงไก่ตัวเล็กที่เมื่อกี้หนูถ่ายให้ดูนะคะ พอเย็นมานำโชคก็จะเอาอาหารหมูให้หมูกินนะคะ ชีวิตประจำวันของไอ่นะคะ ไอ่ ไอ่กับนำโชคก็จะเอาอาหารหมูไปให้หมูกินนะคะ เอาใส่ตรงนั้นเลย เออ อีกอันนึงอีกอันนึง อีกอันนึง อีกอันนึงด้วย น้ำโชคก็มาถึงแล้วนะคะ จะมาเก็บผักกันนะคะ เก็บผักไปกินคิดนะคะ
อันนี้ได้ไหม
ได้
โอเค
ผักสวยๆแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูไอกินให้ทุกคนดูนะคะ
ฉันจะกินได้ไหม
สวนผักที่ไอปลูกนะคะ ได้เดือนหนึ่งแล้วนะคะ
ตัวนี่ตัวใหญ่
อันนี้จะเป็นแปลงนี้จะเป็นขึ้น
นี่เอาตัวใหญ่มา
ขึ้นช่ายนะคะ มะเขือ
ตัวไหนมากเกลือ อุ้ยมะเขือ
นี่จะเป็นมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศผักชีนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ถึงตรงนี้จะเป็นแปลงนี้ แล้วก็แปลงนี้จะเป็นผักชีหมดเลย ก็แตงนะคะ ปลูกตรงนี้แตง เฉยๆเลย แปลงนี้นะ แปลงใหญ่ๆนี่จะเป็นผักชีหมดเลยนะคะ หนึ่งถุง แล้วก็ถั่วค่ะ ถั่วผักยาว นี่อันนี้จะเป็นผักมงนะคะ อันนี้จะเป็นผักมง ผักบุ้งเพิ่งออก ผักบุ้งก็เลยยังไม่ค่อยโตนะคะ ยังเล็กอยู่กะหล่ำดอกนะคะกะหล่ำดอก แปลงนี้นี่หนูจะปลูกปลูกเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเลยนะคะ มีทุกอย่างค่ะ มีผักถั่วยาว แตง ผักชี ต้นหอม แล้วก็ผักมุ้ง มีทุกอย่างเลยนะคะ ผักกวางตุ้งนะคะ เป็นลุ้ยแล้วก็จะเป็น ประกักเขาเป็นกระหล่ำนะคะแม่ก็ไปเก็บผักมาแล้วนะคะ มัน มันจัดชามหน่อยนั้นเชอก็บอกว่าเหนื่อยค่ะ ขึ้นไม่ไหวแล้ว เก็บผักมาแล้วเดี๋ยวเราไป ถ่ายคลิปกัน เดี๋ยวเราไปกินมาม่ากันนะคะ มาม่าเผ็ดเกาหลีกันนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรกินค่ะ กินมาม่าเผ็ดเกาหลีค่ะ ไป สู้ต่อไป ทางอย่างที่ไอต้องการได้แล้วนะคะเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยเลี้ยงไก่เลี้ยงหมู ชีวิตที่ทุกคนต้องการนะคะ เชื่อว่าทุกคนต้องการชีวิตแบบนี้นะคะ มาอยู่ด้วยกันนะคะมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกับไอ่พากินแล้วนะคะวันนี้ ไอ่กับน้ำโชคจะมากินมาม่าให้ทุกคนดูนะคะ อยู่กันสองคนไม่มี ขับรถก็ขับไม่เป็นไม่มีคนไปซื้อของให้ก็เลยกินมาม่านะคะผักวันนี้ก็จะเป็น ผักกวางตุ้งนะคะแล้วก็ชี้ฟ้าค่ะมาลงมือกินเลยนะคะ ให้ลูก ไปหมู มาม่าเผ็ดเกาหลี มากินมาม่าเผ็ดเกาหลีนะคะ รู้สึกว่ารสชาตินี้จะไม่ค่อยเผ็ดนะคะ
ไก่
ไก่ไก่มาแย่งกินแล้วนะคะ
เฮ้ย ดึกดึกดึก
เผ็ดอยู่ค่ะ
แม่เป็นไหม
เผ็ด อยู่ไร่อยู่สวนไม่มีตะเกียบ
ไม่เอาขา ขามึง
อืมใช้มือแหละ
ไอ้ขา ขา
ช่วยมาให้ใช้มือ ของใครอร่อย ของแม่อร่อยหรือของโชคอร่อย
มันก็อร่อย
เหรอ
เนี่ย
อืม
เป็นไหม
เผ็ด
กินไหม
อืมกินกินพริกด้วย
หากินพริก
มาค่ะใครยังไม่กินข้าวก็มากินมาม่าก่อนมันโชคนะคะ มันโชคกับแม่พ่อไปล้างไต <laughs> อยู่กันสองคน แม่ลูก
ตอนนั้น แม่กินพริกหน่อย
หืม
แม่กินพริกให้หมด
กินเหรอ อืม
แม่เป็นไหม
ไม่เผ็ดอร่อย
แม่ จะอร่อย
ไม่ต้องให้แม่อุ้มเธอนั่งตรงนั้นแหละ มาม่าสี่ห่อนะคะ กินหมดไหม ไม่ต้องก่อแม่
ของแม่
ก่อแม่มันกินช้า
แม่ไปกินพี่ให้หมด
ไก่บอกว่าไก่อยากกินด้วย
แม่ไก่ไม่อยากกิน อันนี้ของโต
อืม ผักที่เมื่อกี้ไปเก็บมานะคะ มันเหมือนผักกวางตุ้งแต่มันไม่ใช่ ไม่มีตะเกียบก็ใช้มือ
อืม อืม
<laughs>
ปลาหมู
อืมอืมอืม จะว่าก่อน
วิ่งบอลนี่มา
จะบองบอง ฉันไม่กินแล้วเหรอ
ไม่เอานั้นก็กินให้หมด
หืม ฉันไม่กินแล้วเหรอ
ถึงถึง ถึง ถึง ถึง
พี่บองบอกมา
พี่อยากกินไหม
ไก่จะไม่แย่งกินด้วยนะคะ <laughs> ผักมันแรงของผม
ดู โดนคดีแล้ว
กินหมดไหมน้อง น่าจะหมดค่ะ กินของเก่งนะคะ แต่ไม่อ้วน <laughs> อืมอืมอืม
ไม่ใช่กล้วย
อืมอืมอืม มา มากินต่อ
กล้วย
อิ่มมากเลย ไก่จะมาแย่งกินนะคะ ถ้าไม่กินมาม่าเอามาม่าโชว์ให้ไก่กินไป เผ็ดนะคะ เรื่องนี้เผ็ดแล้ว เรื่องเมื่อกี้ไม่เผ็ด อย่า เดี๋ยวแม่กินนะ เขาจะได้ดูแม่กินน่ะ เร็ว เร็ว มาเร็ว ไก่กับไม่ต้องกินอ่ะ กะว่าจะกินหมดแต่กินไม่หมดค่ะวันนี้ เส้นมันอืดเหลือเกิน <laughs> สี่ถุงกินไม่หมด น่าจะหมดสามถุงค่ะ แล้วก็ ผัก มันแลขมๆหนูก็เลยไม่ค่อยกิน แล้วก็พริก หมดสองเหลือหนึ่ง ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด ด้วยกดไลค์กดแชร์ก่อน
อืม อืม
บอกแม่ก่อน
ไก่
มา ถ้า
อืมไก่
ไก่นอกไก่แล้วมาไก่
ไก่ ไม่
ไปเอาไป มาบอกบอกสวัสดีก่อน ขอบคุณจ้ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ไอด้วยนะคะ
ดู
อย่าลืมกดกระดิ่งให้ไอด้วยนะคะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่นะคะบ๊ายบายไก่มาแย่งกินแล้วนะคะบ๊ายบาย
ทำไมอ่ะ ไม่ ไม่
ไก่มาแย่งกินแล้วนะคะบ๊ายบายมาพบกันใหม่นะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ